สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาตู้เย็นหนึ่งประตู ราคาประหยัดและมีระบบ No Frost นะคะ หมดปัญหากวนใจน้ำแข็งเกาะเต็มช่องฟิต วันนี้มีอะไรจะบอก ก่อนที่จะชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจของ Sahapanich กดติดตามกดกระดิ่ง ช่อง YouTube Sahapanich เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับระบบ No Frost กันก่อนนะคะ ระบบ No Frost ก็คือระบบละลายน้ำแข็ง ซึ่งคนไทยอาจจะคุ้นหูค่ะ ก็คือระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินั่นเอง ตู้เย็นระบบ No Frost ค่ะ คือตู้เย็นที่เป็นระบบที่ไม่มีน้ำแข็งเกาะที่ช่องแช่แข็งหรือว่าช่องฟิตนะคะนอกจากนั้นยังมีการกระจายความเย็นได้ดีกว่าระบบธรรมดา และยังช่วยถนอมอาหารให้มีความสดใหม่มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันตู้เย็นขนาด สอง ประตูขึ้นไปนะคะ เกือบทั้งหมดก็จะมีการผลิตตู้เย็นแบบระบบ No Frost เพื่อลดปัญหากวนใจน้ำแข็งเกาะช่องฟิตค่ะ แต่หากใครที่กำลังมองหาตู้เย็นขนาด หนึ่ง ประตูมีระบบ No Frost ราคาประหยัดไม่ต้องเสียเวลาในการกดปุ่มละลายน้ำแข็ง วันนี้มีอะไรจะบอก ขอแนะนำตู้เย็น หนึ่ง ประตูยี่ห้อฮิตาชิ รุ่น อาร์ หกสิบสี่ ดับเบิลยู ขนาด หกจุดหก คิว ที่มาพร้อมกับระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ ไอ ดี Frost และระบบกระจายความเย็นแบบ Direct Cool ชนิดชั้นวางแบบกระจกนิรภัย ช่วยให้คุณได้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณประหยัดไฟด้วยการประหยัดไฟพลังงานเบอร์ ห้า และให้คุณได้แช่ทุกอย่างตามที่ต้องการ และชีวิตของคุณก็จะสดชื่นกว่าที่เคยอย่างแน่นอน หากลูกค้าสนใจสินค้าสามารถติดต่อซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามได้ที่ Sahapanich ทุกสาขา ตัวแทนจำหน่ายทุกอำเภอ พนักงานเสนอขาย หรือทักสอบถามแอดมินในเพจ Sahapanich ได้นะคะสำหรับวันนี้มีอะไรจะบอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าเราจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากให้เพื่อนๆนั้น รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ